ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เมลสปอร์ตเปิดเผยรายชื่อผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับ ที่อาจจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ เจ้าปาลินญาวัย ยี่สิบแปด ปีจากฟูแล่ม ชิคดูกุเร่วัย ยี่สิบสาม ปีจากคริสตัลพาเลส โซฟิยานอัมราบัตวัย ยี่สิบหก ปีจากฟิออเรนติน่า คาวินฟิลิปวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากแมนซิตี้ อันเดทรินดาเดวัย ยี่สิบสอง ปีจากฟลูมินเซ่เกเฟนตูรามวัย ยี่สิบสอง ปีจากนีส นอกจากปัญหาในเรื่องการมองหาผู้เล่นในตำแหน่งนี้แล้ว ลิเวอร์พูลอาจจะต้องเผชิญหน้ากับราคาที่สูงอย่างมาก ถ้าพวกเขาจะคว้าตัวนักเตะให้ทันก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลง เนื่องจากต้นสังกัดของนักเตะแต่ละคนนั้นรู้ดีแล้วว่า ลิเวอร์พูลมีกำลังทรัพย์มากแค่ไหน และเป็นช่วงท้ายของตลาดอีกด้วย ความยากจะเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับราคาที่จะสูงกว่าเท่าตัวอย่างแน่นอน ฟาบริโซ โรมาโนยืนยันว่าลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจในตัวของทั้งเกเฟนตูรามจากนีสและมานูโคเน่จากบรูเซียมึนเช่นกลัดบักอยู่ในเวลานี้ และแน่นอนว่ามีโอกาสที่หงส์แดงจะทำการขยับเข้ามาหาพวกเขาในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลยังคงมองหาผู้เล่นรายใหม่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ต่อไป หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาพลาดในการคว้าตัวมอยเซสไกเซโดให้กับทางเชลซีและเตรียมที่จะพลาดโรเมโอลาเวียให้กับเชลซีอีกเช่นกัน เป้าหมายของเจอร์เก้น คล็อปป์ยังคงชัดเจนว่าเขาต้องการนำผู้เล่นรายใหม่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเข้ามาสู่ทีมของเขาอย่างน้อยก็ หนึ่งถึงสอง คน ก่อนที่ตลาดจะสิ้นสุดลงในต้นเดือนกันยายนนี้ เพนแนนยูหงหรือแฟมฉกบาเรลล่าและเกเฟน เจอร์เมนเพนแนนอดีตปีกของลิเวอร์พูลแนะนำให้เจอร์เก้น คล็อปป์หันไปล่าลายเซ็นนิโคโลบาเรลล่ากองกลางของอินเตอร์มิลานและเกเฟนตูรามก่อนปิดตลาด หงแดงยังพยายามหาทางเสริมมิดฟิลด์เกมรับหลังพลาดลายเซ็นมอยเซสไกเซโดและโรเมโอลาเวียสองเป้าหมายสำคัญ บาเรลล่าและตูรามเคยตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้อย่างไรก็ดีข่าวคราวทั้งหลายเงียบหายไปในช่วงที่ผ่านมา เพนแนนกล่าวว่าผมอยากเห็นลิเวอร์พูลเอานิโคโลบาเรลล่ามาจากอินเตอร์มิลานเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆในตำแหน่งตัวคุมบอล อีกคนที่ผมอยากเห็นเอาเข้ามาคือเคเฟนตูรามจากนีสเขาดูเป็นนักเตะที่พิเศษและอายุรุ่นราวคราวเดียวกับมอยเซสไกเซโดและโรเมโอลาเวียผมตื่นเต้นกับเขานะนี่คือออปชั่นที่ดีเลย ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่ามานูโคเน่กลับมาทำการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมที่บรูเซียมึนเช่นกลาดบักมาตลอดทั้งสัปดาห์แล้ว และตอนนี้เขาเองก็มีร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์ดีแล้ว และพร้อมที่จะลงสนามให้กับทีมในสัปดาห์หน้า ก่อนหน้าที่เจ้าตัวจะได้รับบาดเจ็บที่เข่าจากการไปรับใช้ทีมชาติฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด ในศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด นั้น เขาได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายอย่างลิเวอร์พูล ปารีสแซงต์แชร์กแมงและยูเวนตุส ทั้งสามทีมได้เคยติดต่อสอบถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของเขากับกลัดบักมาแล้วก่อนหน้านี้ และแน่นอนว่าโคเน่ก็จะเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่จะเนื้อหอมอย่างมากสำหรับสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายที่กำลังจะทำการปิดตัวลงในเร็วๆนี้ ไซมอนโจนจากเมลสปอร์ตรายงานว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าชื่อของชิคดูโกเร่กองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีจากคริสตัลพาเลสนั้นเป็นที่ชื่นชอบมากที่สุดของลิเวอร์พูลในเวลานี้ ลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของเขาในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่เนื่องจากเขาไม่ใช่ตัวเลือกในอันดับแรกๆ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว และเขาน่าจะกลายเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของสโมสรลิเวอร์พูลในเวลานี้ ทั้งนี้นอกจากดูกูเร่แล้วลิเวอร์พูลยังให้ความสนใจไปที่ฟลอเรนติโน ลุยส์กองกลางตัวรับจากเบนฟิก้าเช่นกัน สื่อชี้ลิเวอร์พูลอาจหามิดฟิลด์ตัวรับไม่ทันปิดตลาด พอจอยส์นักข่าวชื่อดังของเดอะไทม์ออกมาตั้งข้อสังเกตว่า ลิเวอร์พูลสโมสรดังในพรีเมียร์ลีกอาจจะไม่สามารถคว้าตัวมิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่ได้ทันก่อนจะปิดตลาดซัมเมอร์ หลังจากที่ต้องพลาดสองแข้งดังไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หงส์แดงโดนเชลซีปาหน้าซิลมอยเซสไกเซโดและโรเมโอลาเวียไปร่วมทีมแบบติดติดกันในช่วงเวลาไม่ถึงสี่วัน ทำให้พวกเขาต้องเดินหน้าตามหาแข้งรายใหม่ต่อไป ในขณะที่ตลาดซื้อขายจะปิดทำการวันที่หนึ่งกันยายนนี้ โดยก่อนหน้านี้ทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์เชื่อว่าพวกเขาน่าจะสามารถดึงผู้เล่นรายใดรายหนึ่งมาได้ ไม่ว่าจะเป็นไกเซโดหรือลาเวีย แต่ท้ายที่สุดต้องพลาดทั้งสองรายอย่างเหลือเชื่อ ด้วยเหตุนี้ทำให้พอจอยส์มองว่าทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เนื่องจากเหลือตัวเลือกไม่มากนักแล้วในตลาดซื้อขายที่กำลังจะปิดลงในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ ล่าสุดรายงานข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวกับชิคดูกูเร่ของคริสตัลพาเลสและอิบราฮิมาซองกาเร่จาก พี เอส วี แต่พวกเขาก็ต้องเจอกับอุปสรรค เมื่อทั้งบาเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์กแมงมีข่าวให้ความสนใจอยู่ด้วยเช่นกัน ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มีความสนใจในตัวของโรเมโอลาเวียมาสักพักแล้ว หลังจากที่พวกเขาทราบแน่ชัดแล้วว่าผู้เล่นต้องการอยากที่จะย้ายไปยังเชลซีมากกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อเป้าหมายอื่นสำหรับตัวเลือกที่เหมาะสมกับพวกเขาในเวลานี้ และดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้เช่นกัน จาคอบ สเตนเบิร์กจากเดอะการ์เดียนรายงานว่าเจสัน วิลค็อกซ์ผู้อำนวยการกีฬาของเซาท์แฮมป์ตันยืนยันว่า พวกเขารับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลจริงในการขอซื้อตัวโรเมโอ ลาเวีย แน่นอนว่าเรามีข้อเสนอที่ได้รับซึ่งเราเองก็ตอบรับจากลิเวอร์พูลไปแล้วเช่นกัน จากนั้นเชลซีก็มาที่โต๊ะเจรจา ขณะที่เรากำลังเจรจากับเชลซี แต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าบางอย่างจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้านี้ และโรเมโอ ลาเวียจะได้ย้ายสมใจในที่สุด ในตอนแรกนั้นลาเวียต้องการอยากที่จะย้ายไปยังลิเวอร์พูลอย่างมาก และคิดว่าเขาน่าจะลงเอยที่นั่นแล้ว แต่เขาตัดสินใจเลือกที่จะย้ายไปยังเชลซี เนื่องจากเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวเลือกในลำดับที่สองของสโมสรลิเวอร์พูล นั่นคือสิ่งที่เขาไม่สบายใจอย่างยิ่ง ฟาบริโซ โรมาโนรายงานว่าลิเวอร์พูลยังคงดูชิวๆอย่างมาก แบบไม่ตื่นตระหนกกับการมองหามิดฟิลด์รายใหม่ที่ต้องการจะเสริมทัพในเวลานี้ เนื่องจากพวกเขามีความเชื่อมั่นว่าท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาจะมองหาผู้เล่นที่ตรงตามแบบที่เจอร์เก้น คล็อปป์นั้นต้องการได้ในที่สุด ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะปิดตัวลงไปในเดือนกันยายนนี้ ลิเวอร์พูลเครียดไม่หยุด หึงอัลนาเซอร์จ้องฉุดอลิสซอนเฝ้าเสา ฟุตแมกาโตปูดอัลนาเซอร์ทีมดังของลีกซาอุดิอาระเบียเล็งเป้าคว้าอลิสซอนเบเกอร์นายด่านตาข่ายคนเก่งของลิเวอร์พูลไปเฝ้าเสาประตู แถมระบุสตาร์ทีมชาติบราซิลสนใจย้ายไปขุดทองในตะวันออกกลางอีกต่างหาก สื่อเจ้าดังกล่าวรายงานข่าวเมื่อ สิบห้า สิงหาคม ชนิดที่ทำเอาแฟนบอลหงแดงตลอดจนกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์ไม่ปลื้มว่าอัลนาเซอร์ที่มีคริสเตียโน โรนัลโดกับซาดิโอมาเน่เป็นสองสตาร์ดังในสังกัดต้องการคว้าอลิสซอนไปเสริมทัพอีกราย เนื่องจากในเกมเปิดซีซั่นโปรลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา พวกเขาบุกไปแพ้อัลเอติฟากทีมของกุนซือสตีเวนเจอราร์ด สองต่อหนึ่ง ทั้งๆที่มาเน่ตะบันให้อัลนาเซอร์บุกไปนำก่อนตั้งแต่ สี่ นาทีแรก แต่ความผิดพลาดของนายทวารนาเซฟอัลอากิดีทำให้ทีมเสียสองประตูจนมีอันต้องปราชัยในท้ายที่สุด จากผลลัพธ์ที่น่าผิดหวังอัลนาเซอร์จึงกระหายได้นายทวารฝีมือดีมาเฝ้าเสา และเล็งมาที่มือกาวัย สามสิบ ปีของหงแดง ซึ่งแม้ทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์ไม่คิดคายเขาอย่างแน่นอน แต่ฟุตแมกาโตอ้างว่าอลิซอนสนใจย้ายไปเล่นในซาอุดิอาระเบีย เพื่อร่วมงานกับมาเน่เพื่อนเก่าในลิเวอร์พูล อย่าเพิ่งตื่นตูม สื่อวงในลิเวอร์พูลยันไม่มีข้อเสนอทาบอลิสซอนเบเกอร์จากซาอุ This is Anfield เว็บไซต์วงในสโมสรลิเวอร์พูลยืนยัน ไม่มีข้อเสนอจากทีมในประเทศซาอุดิอาระเบียทาบทามขอซื้อตัวอลิสซอนเบเกอร์ ผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียน ตามที่สื่อหลายสำนักรายงานในช่วงที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าอัลนาเซอร์ซึ่งมีคริสเตียโนโรนัลโดกับซาดิโอมาเน่เป็นสองสตาร์ดังในสังกัด ต้องการคว้าอลิสซอนไปเสริมทัพอีกราย เนื่องจากพวกเขาต้องการนายทวารฝีเท้าดีมาเฝ้าเสา อย่างไรก็ตามเว็บไซต์ This is Anfield ประกาศอย่างชัดเจนว่าไม่มีการทาบทามจากสโมสรอัลนาเซอร์ และต่อให้มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาจริงๆ ทางลิเวอร์พูลก็จะตอบปฏิเสธทันที ทั้งนี้อลิสซอนลงเฝ้าเสาให้กับเดอะเรดไปแล้ว สองร้อยสี่สิบเอ็ด แมตช์และเก็บคลีนชีต หนึ่งร้อย เกมนับตั้งแต่ย้ายมาจากโรม่าเมื่อ ห้า ปีก่อน โดยเขาเป็นหนึ่งในแข้งคีย์แมนของสโมสรในยุคที่กวาดแชมป์เป็นว่าเล่น ที่สำคัญเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาในด่านชาวบราซิเลียน ได้รับเสียงโหวตจากสาวกเดอะคอปให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของทีม โอกาสทองมาถึงแล้ว อัลอิติฮัดเอาจริงหวนล่าโมซาลาห์ อัลอิติฮัดเคยพยายามล่าตัวซาลาห์มาแล้วเมื่อช่วงต้นเดือน โดยเสนอค่าตัวนักเตะให้ลิเวอร์พูลพิจารณาจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์ และยินดีประเคนค่าแรงให้ดาวยิงไอคุป หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโร ต่อความเคลื่อนไหวดังกล่าวของสโมสรจากตะวันออกกลาง รามิอับบาสเอเย่นของซาลาห์เคยออกโรงยืนยันว่านักเตะในความดูแลไม่คิดย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ หากเราคิดย้ายออกจากลิเวอร์พูลในปีนี้เราก็จะไม่ต่อสัญญาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว โมฮัมเหม็ดยังภักดีต่อลิเวอร์พูล อับบาสทวิตข้อความ ถึงกระนั้นล่าสุดเมื่อ สิบห้า สิงหาคมลูดี้กาเลติเผยว่าอัลอิติฮัดพร้อมกลับมาตื้อซาลาห์อีกคนแล้ว เพื่อดึงเขาไปจับคู่ล่าประตูกับคาริมเบนเซม่าและประสานงานกับฟาบินโญอดีตเพื่อนร่วมทีมหงแดง หลังเล็งเห็นว่าสตาร์แอฟริกันไม่สบอารมณ์ที่โดนคล็อปเปลี่ยนตัวในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด เกมบุกไปเยือนเชลซีให้ฮาวิเอลเลียตลงเล่นแทน ต่อจังหวะดังกล่าวซาลาห์ออกอาการกระฟัดกระเฟียด การตัดสินใจของเจ้านายชาวเยอรมันอย่างเห็นได้ชัด ถึงขนาดถอดผ้าพันข้อมือทั้งสองข้างขว้างทิ้งลงกับพื้นช่วงผละออกจากสนาม โดยก่อนหน้านั้นเขาสามารถแอสซิสต์ให้หลุยส์ ดิอาซพังประตูนำเจ้าถิ่นได้ แถมมีโอกาสสอยตาข่ายด้วยตัวเองเช่นกัน ทั้งลูกล้ำหน้าและลูกที่ซัดบอลไปชนคาน อย่างน่าเสียดาย อัลอิติฮัดทาบทามซาลาห์และลิเวอร์พูลเพื่อสอบถามโอกาสย้ายทีมของเขา กาเลติทวิต โมเคารพสโมสรของเขาอย่างเต็มที่ เขาจะปล่อยให้ลิเวอร์พูลตัดสินใจอย่างมีอิสระ มันขึ้นอยู่กับทีมแล้วในตอนนี้ การเจรจาเริ่มต้นแล้ว ทั้งนี้สตาร์วัย สามสิบเอ็ด ปีมีสัญญากับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และได้ค่าแรงสูงที่สุดในสโมสร โดยซีซั่นก่อนเขายิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้ สิบเก้า ลูกและ สิบสอง แอสซิสต์ แม้จะไม่อาจพาทีมคว้าโควต้าลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกได้ก็ตาม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ